โชกุนครับเรียนกับพระอาจารย์รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
รู้สึก สนุกสนุกและมีความรู้แล้ว
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะปรบมือให้โชกุนรู้สึกอย่างไรบ้างครับกับการเรียนกับพระอาจารย์
สนุกแล้วก็ได้ความรู้
โอ้ตอบได้ดีจังเลยนี่ไปเขียนบทมาจากเจ้าโชกุนแน่เลยอ่ะปรบมือให้เพื่อนเรียนกับพระอาจารย์ได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ ได้เรียนรู้อะไรบ้าง เออถามยากด้วยถามยากด้วยได้เรียนรู้อะไรบ้าง ทำทำทำดีทำให้ดูหน่อยละชั่ว ละชั่วทำจิตใจให้ ทำดี ละชั่วทำจิตใจให้ผ่อง ทำดี ละชั่ว ทำจิตใจให้พอง โอเคเพื่อนคนไหนในห้องที่ทีประทับใจมากที่สุดครับ เรียนมาหนึ่งปี ปองครับเพราะอะไรครับ เพราะเป็นเพื่อนกับเขานั่นหมายถึงว่าดูแลกันมาดีแล้วอามาขออนุญาตมาคุณครูที่เธอประทับใจที่สุดในห้องคือใครครับ
โห
ทำไมอะลูก พระ <laughs> อาจารย์หน้าลาย น่ารักอะไรคือน่ารัก อ๋อใจดีนั่นแหละโอเคอ่ะปรบมือเพื่อนขออนุญาตสอบถาม คุณครูที่ใจดีที่สุดครับ ที่เรียนมาครูเปิ้ลเพราะอะไรลูก
เขาใจดีและเขาไม่ค่อยดุ
ไม่ค่อยดุโอเคน่ารักมากอ่ะเรื่องหนึ่งในพระอาจารย์นะฟังพระอาจารย์นะกิจกรรมไหนที่เรียนกับพระอาจารย์แล้วมีความสุขสุด ที่ชอบที่สุดลูก พระอาจารย์ไม่สั่งงานเลยโอเคตอบได้ดีนะ เอาคำถามง่ายๆหรือยากๆ
ง่าย
เอาคำถามคำถามง่ายๆนะคุณครูคนไหนที่เธอประทับใจที่สุด
โหไง
ครูโอทำไมอะลูก
ใจดี
โอเคไปรับรางวัล คุณหนูครับ
พี่ซี
หนูพระอาจารย์ขออนุญาตถามก่อนนะเพื่อเป็นการบันทึกความทรงจำครับ ตรงส่วนไหนของโรงเรียนที่ชอบที่สุดครับ ห้องสมุดเพราะอะไรลูก
ขอดูขอดู
ว้าวตอบได้ดีคาถาไหนที่จำได้บ้างที่พระอาจารย์สอนไป
คาถาเด็ก
ยกตัวอย่างสิ
เด็กดีไม่ดื้อทำจิตใจให้ นี่ทำท่าไม่เป็นนะ
<laughs> นั่นเรารวมกันแล้วเด็กดีไม่ดื้อเด็กดื้อไม่ เด็กดื้อถูก เด็กดีถูก <laughs> เวลาพระอาจารย์ทำโทษโกรธไหม ทำไมอะลูก ร้องไห้เลยนะ คิดว่าพระอาจารย์อยากทำโทษไหม คิดว่าพระอาจารย์อยากทำโทษไหม ทำไมอะลูก อืมน่ารักจังเลยตอบได้แค่นี้ก็ดีแล้วอ่ะมารับรางวัลขนมอะไรที่พระอาจารย์พาไปกินแล้วอร่อยที่สุดที่เอามาให้กินแล้วชอบที่สุด
ขนมที่ ไม่รู้ไม่รู้ชื่อ
ผลไม้ดีกว่าผลไม้อะไรที่ชอบที่สุดที่พระอาจารย์เอามาให้แล้วเอาไปให้คุณครูชอบ
เออส้ม
ผลไม้อะไร ส้มโอเคเพราะอะไร
มันอร่อย
โอเค ถ้าขึ้นป สี่ ไปแล้วสิ่งที่อยากทำที่สุดคืออะไรลูก
วันดุ
วาดรูปว้าวตอบได้ดีเพราะอะไรลูก เพราะว่าหนูเป็นคนเพ้อเจ้อนั่นเองไม่ใช่ไทยอะไรน่าอยู่สุด เมืองไทยตรงไหนที่เธอชอบสุด ทะเลเพราะอะไรลูก ชอบ ไปมาแล้วเหรอไปมาแล้วเหรอ โอเคเอาไปรับรางวัลได้เพื่อนคนไหนประทับใจที่สุด ทีเพราะอะไรลูก เออ อาชูสมุดให้ดูหน่อยครับวันนี้เป็นสมุดแห่งความดีก่อนที่เราจะจากกันและไม่ได้พบกันอีกนะครับ ในหลายเดือนนี้นะครับก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะจ๊ะอ่ะทั้งหมดหนึ่งสองสามเฮตัวเองหน่อยหนึ่งสองสาม